แม่ลูกชายคิงคองครับ
เมียท้องฝ่าประทาน
แม่ท้องฟ้าประทานแม่ร้อยเท่าไหร่สูง
ร้อยหกสิบเจ็ดเออร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ร้อยห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ
เบียดเบียดเต็มเป็นสาวกับเบียดเบียดแต่ร้อยหกสิบครับ ลูกตัวที่ สองเหรอครับ
แม่ท้องฟ้าประทานนั่นว่าเด็ดคักแล้ว แต่ว่าลูกคิงคองเนี่ย
ลูกมีเจ็ดเดือนกว่า
จะเข็นคักอีหลีครับ ลูกคิงคองนี่ หาตัวดีๆยากนะครับ หาเบิ้งตัวจริงยากนะครับ
ตาเขา
อันนี้ให้เบิ้งพันธุกรรมจริงๆของจริงนะครับ
อันนี้ก็มากถึง
รับประกันคิงข้องร้อยเลยครับตัวนี้
คิงคอง
ครับ
คิงคองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รับประกันดีพอพอ พึ่งสนเขานะครับพึ่งสนเขาให้
ส่วนเข้า
อืม จักเดือนก่อนน้องแพมเนี่ย
เจ็ดค่ะ
แค่ทาดิ
มันสิเป็นควายโชว์หลายกว่าควายประกวดว่าลูกคิงคองเนาะ
แม่น
ตั้งแต่พอเพิ่นกับเป็นควายโชว์เนาะ
แม่นค่ะเป็นเป็นกล้วยยักษ์
อื ม
แต่ว่าเขาเขาจักมาแต่ใส่ใหญ่แฮง
พื้นดีร้อยดีครับ จักเกว่าจังไหนครับมันหาเบิ้งยากไหม หลายคนอาจจะว่าเอ้ยเห็นเห็นท้ายขายเนาะอยู่ช่องนั้นช่องนี้เห็นขายผ่านหน้าเฟซอาจจะเป็นตัว ยังธรรมดาอยู่อาจจะเป็นพ่อแม่
ค่ะ
บางทีอาจจะบ่ถือกับแม่
ครับ ครับผู้ใดบ่เชื่อว่าเป็นแม่ตัวนี้มาเมืองตอนกินนมเลยครับ
อืมนี่ครับ
ยังกินนม
กินนมค่ะกินนมปกติ
แล้วแม่ก็เพิ่งท้องฟ้าประทานได้สี่สิบสี่สิบกว่ามื้อ
เห็นแล้วครับ
เขาก็ท้อง
ขนลุกขนลุก
แม่ผสม
ลูกชายคิงคองแม่ท้องฟ้าประทาน ที่เด็ด น้องแพม
ลูกลูกบอกแบงครับแม่เป็นลูกบอกแบงพ่อเดียวกันกับเก่าเจริญเลยครับ
อืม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 มีที่ไปที่มาครับ
เป็นลูกแบงครับ
ลูกเจ้าแบงค์นะเจ้าแบงค์ครับ
ครับลูกเจ้าแบงครับ
พอเดียว พอเดียวเอาว่าเถอะพอเดียวเก้าเจริญเหรอครับ
พ่อเดียวกัน เก่าเจริญเลยครับ
อ่านี่ เอฟ ซี ว่าอันไทยลง YouTube กับว่ามีราคาเนาะอันนี้ให้เบิ้งครับ ให้เบิ้งโชว์สักวันอันอันเขาขายเยอะเดี๋ยวอยู่ในช่อง YouTube ลงแน่นอนครับ ในช่อง YouTube มีราคาทุกตัวแต่อยากอัปเดตเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำแม่นมากกะ ล้านทอดบาทครับ
เอาว่าเปิดไว้รถโลหนึ่งเนาะ เอา
ล้านทอดบาทครับ
เปิดไปเลยหนึ่งกิโลนะครับ แม่ท้องฟ้าประทาน สูงร้อยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
ครับ
กับลูกใช้คิงคองรับประกันดีเอให้ครับ
รับประกันทุกอย่างครับ แล้วอันนี้ก็กระทับยุคอกเลยครับซื้อ ซื้อมาได้สามมือครับ มันขึ้นเลยได้ใส่ฟ้าประทานครับ
ผสมฟ้าประทานเองยุคอเขาเลย
แม่นมีคลิปทุกอย่างครับ
อืม
รับประกันว่าฟ้าประทานแท้พร้อมครับ เขาจะว่าทับตัวหนีเลยครับ
นี่ครับ ลูกคิงคองติเฮ็ดประกวดได้บ่กะ มันสิเป็นควาย
เพราะคันคันคนไปเบิ่งกล้วยงามสิฮู้ว่ากล้วยตัวนี้ตะกี้อยู่บ้านน้องปอย
อืม
บ้านน้องปอยตะกี้ค่าตัวสองล้านห้าครับตอนไปขาย
ตัวนี้นะ
แม่นครับ ตัวเดียว ควายที่อยู่บ้านน้องปอยซื้อแม่สวยครับ
อืม อืม
ซื้อแม่สวยที่อยู่บ้านน้องปอย
อืม
น้องปอยขอนแก่นนะครับ
ครับครับ
นี่ครับที่ เป็นแม่สวยที่ลูกเจ้าแบงนะครับ ทุกคนอาจอาจจะรู้รู้ครับแม่แม่
นี่ครับ เอาวะตอนแรกว่าสิโซ่ซื้อเอา เปิดราคาให้พร้อมหนึ่งกิโล
ทอนบาทครับ
ทอนหนึ่งบาทครับ
เอาไปแม่ลูกแล้วก็พร้อมท้องครับ
ลูกคิงคอง ลูกชายคิงคองแท้นะครับ
ยักษ์แน่
แต่แต่แต่ขันเสียวแต่แม่กะลดราคาลูกลงมาครับ
ท้องฟ้าประทานแท้นะครับ โอ
เอาคน้ที่ซื้อพ่อใจคนละครับจนลดให้เอา ครับว่าอยากได้ลูกผมสิลดให้เลย
สุดสุด
ลดเอาเอาแต่ลูกไว้เอาแต่แม่ไปครับพ่อ
สุด สุดอีหลีครับสุดอีหลียอมยอมยอม ยอมยอมยอมในคลิปเขากับวานเด็ดมากแล้วนะครับเห็นโค้มนี่ นี่แหละครับควายงามควายเด็ดบางทีเพิ่นบ่ไทยนี่ก็บ่เคยไทยจักเที่ยนะครับ
แพงแพงหลาย
จนว่าผสมได้จนท้องพุ่นละ
มันเพียงย้อนอันพันธุกรรมเขามันเขียนแต่มันเป็นสาวไม่ได้
อืม
เขียนแต่เป็นสาวเลยบ่กล้า
ลูกเจ้าแบงค์นะครับนี่แม่เพิ่นนะ
ค่ะลูกเจ้าแบง
แม่ลูกเจ้าแป้ง ลูกนี่เป็นลูกคิงข้องครับ
ได้กินข้าว
ครับมีขยับไป
เดี๋ยวให้เบิ้งครับแต่ละโตของน้องแพม
แต่ว่าเขายังยิ่งใหญ่
เบิ้งครับข้างหลังบุญน่ะ ควาย โอ้ยครับ ตะออนเพิ่น
อันนั้นก็ลูกเจ้าไม่
เบิ้งเลยครับโอ้
หลายพี่ต้นหลาย
ย
เมื่อยอยู่แต่ข้างมีความสุขอยู่น้ำขั้วเนี่ยนะคะ
มันเห็นจังซี่มันบ่เมื่อยนะครับมันมันเกี่ยวหญ้านะครับ
เกี่ยวหยากับบ่เมื่อย
นี่ครับ
ต้องไก่เจ้าแม่เหรอเด้อ
โคมนี่ไหม โพดอีหลีโพดอีหลี
ไก่เจ้าแม่เหรอเด้อ
แม่สวยครับลูกเจ้าแป้งขันคอนแก่นนี่ดีดีผู้จักเพื่อนอยู่ครับ
คอกเพิ่นน่าจะเบิดแล้วนะครับควายตอนนี้เพิ่นขายออกหมดทุกตัวแล้วนะครับ เราก็ทางคอกจะแบ่งเบิดทุกตัวแล้วนะครับ โพดแล้วโพดแล้วครับ เอามักน้ำกันจังใดกะเขามาเบิ้งเขามาชมครับหลายครับให้เบิ้งควายประกวดควายงามควายหยัก ควายเล่ากอพันธุกรรมดั้งเดิมยังมีนะครับนี่นี่
ไส้
ลูกชายเจ้าคิงคอง
ไส้อันนี้ก็ตัวนี้ก็สิบเจ็ดเดือนก็เกือบร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้ย
ตัวเมียเนี่ยพี่ต้นนั่น
เนี่ย
ครับ
มีราคาทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไทยในช่องยูทูบ
มีทุกตัวครับ
มีทุกตัวถามได้แม่นที่เฮาสิบ่เว้ากับมีราคาทุกตัวนะบ่บ่บ่มีเข้ามาโชว์นะครับ
มีทุกตัวครับ แต่แต่ยังไม่ได้เปิดต้อง
เขามาจาก
ขันเขามานี่ขายทุกตัวครับ
นะครับเข้ามาเบิ่งเลยครับมีราคาทุกตัวนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้โหลดนี่
เม็ดเม็ดที่เขามาหอนทั้งถือ
อืมอืม
มาหันแล้วยังถือ
ในหอดนั่นคือครับ
แบ่งทุกตัวนะครับ แต่ว่าเฮากะสิถ่ายเป็นคลิปๆไปนะครับเอ่อเฮาถ่ายเป็นคลิปเป็นสัปดาห์ไปนะครับ จะมีราคาให้เบิ่งจังความชัดเจนนะครับ อันนี้เราถือว่าเฮาถ่ายให้เบิ่งรวมๆอัปเดตให้เบิ่งนะครับ สะออนควายเพิ่นครับสะออนอีหลี
มาหันว่าหน่อย
สะออนอีหลีครับ อ่าเห็นคลิปนี้ก็รอติดตามคลิปใหญ่ในช่องอีกด้วยครับ คลิปใหญ่ในช่องเขาก็มีเปิดราคาอีกสามสี่ตัว นะครับ เด็ดๆคือกัน